เมื่อบอลมันเสียบอลเสียไปแล้วเนี่ยเราจะหันหลังให้บอลและก้มหน้าอย่างเช่นบาเก็ต เฮ้ยฟุตบอลเนี่ยเขาใช้ความแข็งแรงในการเบียดกระแทกเลย เองเองโดนเบียดชิงตำแหน่งหมดเลยโดนเบียดหมดเลยอ่ะโดนกระแทกหมดเลยเองไม่มีความแข็งแกร่งของร่างกายเลย นะ เองเกรงตัวเองหน่อยเกรงตัวเองกล้าที่จะเบียดเขาหน่อยกล้ากระแทกเขาหน่อย เข้าใจเปล่า นะแล้วเวลาเขากระแทกไม่ต้องร้องโอโวกเวกโวยวายเพราะว่าฟุตบอลมันกระแทกกันได้เบียดกันได้ เข้าใจป่ะ นะ และต่อมา เฮ้ย มีวินัย มีวินัยในเกมรับหน่อยเราเราคุยว่าไงเกมรับ ฮะ ให้ลงมาช่วยกันรับสองสองสองตัวใช่ไหม สองหนึ่งใช่ไหมสองไอ้สองหนึ่งสองใช่ไหม นะแต่พอเล่นไปเล่นมาเพี้ยนหมดเลย เพี้ยนเลยเก็ตมั่วหมดเลย ควบคุมสติตัวเองไม่ได้ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้และเรื่องสุดท้าย เฮ้ยเพิ่มความกล้าเพิ่มความกระหายเพิ่มความอยากชนะเข้าไปหน่อย เข้าใจป่ะ เราเล่นให้มีความกระหายอยากชนะเขาหน่อย เข้าใจป่ะเล่นให้มุ่งมั่นทุ่มเต็มเต็มที่หน่อยกับการแข่งขันน่ะ เข้าใจป่ะนะ เข้าใจไหมสมาร์ท และที่สำคัญในกองหลังอ่ะอย่าพยายามให้เขาเล่น